ครับผม สวัสดีครับผม ครับ มาพบพ้อกันกับเก๋คนบ้านๆ นะครับผม ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งฝายน้ำล้นนะครับ สำหรับไฮ่นานะครับ หลังจากเฮาเจอวิกฤตกับปีที่แล้วนะครับผม ปีที่แล้วเฮาพบพ้อกับปัญหาคันนาขาดนะครับผม คันนาขาดครับ ปีนี้ครับ ก็เลยมาเฮ็ดนะครับ มาเฮ็ดฝายน้ำล้นให้เพิ่นนะครับ เป็นแหล่งระบายครับ จุดจุดหนึ่งครับ เพราะว่านาไฮ่นี่เป็นนาตาใหญ่ครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผม ครับ จุดบริเวณนี้นะครับ ที่ผมเคยถ่ายทำนะครับผม ครับ นาขั้นบันไดนะครับผม ตัวนี้เป็นนาขั้นบันไดนะครับ ครับ ครับ ก็เลยมาพบพ้อกับปีที่ผ่านมานะครับผม ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับ เฮ็ดนานะครับ คันนาขาดนะครับ คันนาขาดเป็นบริเวณกว้างนะครับผม ครับ นี่ตรงนั้นก็เป็นท่อน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับ ครับ อันนี้คือไหลมาจากทางข้างบนนู่นนะครับผม จากข้างบนกับทางหมู่บ้านนะครับ ไหลลงมาครับ กะสิมาโฮมกันอยู่นี่นะครับผม กะลงมานาผมเต็มๆ นะครับ กะทำให้คันนาขาดนะครับผม เนี่ยมาดูวิธีการเฮ็ดนะครับผม วิธีการเฮ็ดกะเฮ็ดกันแบบต้นทุนก็ประมาณ 3-4 พัน กับ 4,000 อัพอยู่ดอกครับ ส่ำนี้ก็ได้ครับ ก็ลงหินปูนทรายกับก่ออิฐครับ ทำทางน้ำนะครับ ระบายน้ำนะครับผม ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง พี่น้องมักนะครับ กะปฏิบัติ กะเฮ็ดตามได้นะครับ ตามแบบที่ครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ นี่ครับ เฮ็ดไว้ครับ ตรงนี้ที่เคยถ่ายไว้นะ ตรงนี้แหละครับ น้ำขาดครับ คันนาขาด ก็เลยเฮ็ดกันให้น้ำลงครับ เฮ็ดประมาณนี้นะครับ สองชั้นครับ ฉาบ แล้วก็เหลืออยู่เทพื้นนะครับ เทพื้นให้น้ำมันไหลอาบลงไปข้างล่างนะครับผม อันนี้ก็บริเวณคันนาขาดนะครับ ก็สิเอาดินเข้ามาใส่นะครับ น้ำก็สิลงอยู่ช่องกลาง น้ำก็สิลงอยู่ช่องกลางพอดีครับ กำลังจัดแต่ง เหลือเทพื้นครับ ตอนนี้ก็ฉาบ ฉาบเพื่อความสวยงามนะครับ ขาดประมาณ 4 เมตรนี่แหละครับ 4 เมตร 5 เมตรพุ่นละครับ ขาดปีที่แล้วครับที่ผ่านมาครับ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดแบบใหม่นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูครับ ระบายน้ำครับ ลองเบิ่งครับ วิธีการเฮ็ดก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ภาพในมุมสูงนะครับ ครับ เฮาสิเอาน้ำประมาณใดครับ เฮาก็กดเกณฑ์เอาที่ก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับ ก่ออิฐบล็อกขึ้นมาครับ ตรงกลางอาจจะเป็นตัวเทพื้นครับ เป็นพื้นเรียบครับ น้ำจะโตนลงจากตรงกลางนะครับ ไหลลงมา ไหลออกไปพี้ครับ ก็ออกไปพุ้นเลยนะครับผม ครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายสู่พี่สู่น้องครับ ผู้ใดคันอยากเฮ็ดก็ลองเอาไปเฮ็ดนะครับ ลองเอาไปปฏิบัติเบิ่งนะครับ เพื่อลดการเสียหายนะครับ ของไฮ่นานะครับ น้ำก็สิบ่ขาดนะครับ จังหวะที่ข้าวกำลังมานนะครับ น้ำก็มาพอดีครับ จังหวะหนึ่ง อันนี้ก็คือบททดสอบนะครับ ทดสอบครับ ทดสอบเฮ็ดนะครับ ปีนี้ครับ ก็ลองทำดูนะครับ ได้ผลบ่ได้ผลเดี๋ยวจั่งมาติดตามช่วงหน้าฝนอีกรอบหนึ่ง <laughs> หน้าฝนอีกรอบหนึ่งครับ ว่าเพิ่นสิระบายออกมาในรูปแบบใดนะครับ ครับ มันสิระบายออกมาได้ผลดีบ่
ครับ
ครับ ถ้า
ทางอันนั้น ทางผมได้ทางนอกผมได้ถามบ่ ถามเด้อทางนอก
กำลังฉาบเก็บความสวยงามนะครับ ให้น้ำระบายลงมา ตรงนี้ก็เป็นตัวที่เทพื้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตรงที่เขาเทพื้น เขาสิเทพื้นอีกรอบนึงครับ ให้น้ำไหลจากเทิงนั่นลงมาครับ นี่ครับ จังหวะของปีที่แล้วนะครับ ผลงานของมันขาดครับ ขาดทั้งสองฝั่งนี่แหละครับ ครับ เหลือเทพื้นนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ เอามาสู่พี่สู่น้องได้ชมกันนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ จบการรีวิวเพียงส่ำนี้นะครับผม ใครสนใจก็ลองเอาไปทำเป็นแบบอย่างได้ครับผม ครับ ถังน้ำนะครับผม ครับ สวัสดีครับ